บ้านใหญ่ เบอร์ครบ แต่ปล่อยเช่าถูกๆ ฉันว่า บ้านหลังนี้มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลยอะ
อีแกะเท่งแกะ
จะไปสุพรรณเราไปปั่นอีแปะ
คุณไม่ได้ยินผมหรอครับคุณ
ผมตายแล้วจริงๆ
ไอ้คุณผี เริ่ม 24 เมษายนนี้ สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ขอเริ่มต้นด้วยละครที่เข้มข้นที่สุดใน 3 โลก ใครที่คิดถึงพระเอกพี่เคนธีรเดชอยู่ ล่าสุดเตรียมตัวฟินกันได้เลย กับการพลิก character ในละครมัจจุราชสีน้ำผึ้งเป็นหนุ่มสุดเถื่อน แต่เสน่ห์ยังแรงทะลุจอ งานนี้การันตีได้เลยว่าลงจอเมื่อไหร่แฟนๆต้องได้ crazy กันแน่นอนค่ะ
ใครคิดถึงมาดยียวนกวนโอ้ยเข้าขั้นร้ายกาจของพระเอกซุปตาเคนธีรเดชและก็เร็วๆนี้เตรียมกรี๊ดให้ฉ่ำปอดกันได้เลยค่ะเพราะบทพ่อเลี้ยงปัดในละครมัจจุราชสีน้ำผึ้งที่พี่เคนจัดเต็มให้สะดุ้งในมาดดิบเถื่อนและโหดโดยเฉพาะใส่นางเอกรจนาไฉนที่พ่อเลี้ยงคิดว่าเป็นผู้หญิงหิวเงินและจัดหนักให้เคลิ้มกับลีลาปากแข็งแต่แสนอบอุ่นเมื่อครั้งพ่อเลี้ยงปัดยอมแพ้ในความดีของนางเอกยิ่งเรื่องนี้ได้มาเป็นป๋าดันให้นางเอกใหม่ใส่กิ้งน้องน้ำตาลพิจักขณาด้วยแล้วพี่เคนเหมือนได้ยาอายุวัฒนะหล่อออร่าหน้าเด็กขึ้นอีกหลายปี ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
ก็จริงๆมันก็จะออกกุ๊กกิ๊กกันนะผมว่าคือถึงแม้ว่าจะร้ายยังไงหรือจะอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ จริงๆแล้วถ้าคนดูก็จะรู้ว่าเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรฝืนใจอ่ะทำเป็นเก๊กอะไรอย่างเงี้ยต้องไปขี่ม้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็ไปทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยก็ ใช้ได้เลยเหนื่อยใช้ได้เลย ก็ไม่ต้องดันหรอกก็ดูน้องเขาก็ดูมีเสน่ห์แล้วก็น่ารักทุกอย่างก็น่าจะลงตัวได้ดี
ใช่พี่เขามีออร่าเนี่ย ดีค่ะดีใจค่ะ
ละครลงจอเมื่อไหร่ได้แซ่บเวอร์กันแน่นอน แค่ได้เห็นพระเอกพี่เคนธีรเดชจับคู่กับนางเอกน้องใหม่น้ำตาลพิจักขณาแค่นี้นางเอกคู่ขวัญแอนทองก็ไม่น้อยหน้าพาพระเอกหล่อจัดอย่างติ๊กเจษฎาพรปล่อยพลังสองต่อซะเลยอียะ
เบอร์หนึ่งทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายแค่ฉากเบาๆของละครอย่าลืมฉันแอนทองกับติ๊กเจดก็ปล่อยพลังเต่าสถานฟ้าใส่กันจนทีมงานละครไทยรู้สึกวูบวาบได้โดยเป็นฉากในออฟฟิศที่พระเอกนางเอกไม่ชอบหน้ากันและเปิดฉากฉะกันทั้งคู่ทำการบ้านมาอย่างสมศักดิ์ศรีเข้าประจำที่อย่างมั่นใจผู้กำกับสั่ง action ปุ๊บบรรยากาศหน้าจอก็ระอุแข่งกับภาวะโลกร้อนแอนติ๊กเถียงกันไฟแลบไม่ลดราวาศอกยิ่งกว่าเชียร์ศึกไทยไฟท์พอเสียง cut ดังปั๊บทั้งคู่ก็ยิ้มแฉ่งเพราะรู้ว่าต่างก็เคี้ยวหมูลงคอกันแบบชิวๆ โดยยกแรกนี้คะแนนบัวขาวไอพี่ติ๊กเบียดบี้สาวแอนแบบกินกันไม่ลงซึ่งทั้งคู่ก็พอใจกับการทำงานประกบคู่กันครั้งนี้มากๆค่ะ
ทำอะไร
ไม่มีอะไรค่ะแอนรับเขาอย่างเดียวเขาก็กระชากมือเราไปเชือดเฉือนถักถางตามสไตล์เขาอะค่ะ
ผมก็อาจจะมีตะกุกตะกักไปบ้างนะครับ แล้วก็รุนแรงกับทองผสมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเราบอกว่าเดี๋ยวเราเอาคืนเรามีเวลาเอาคืนอีกเยอะค่ะ
ค่ะ อันนี้ครับ
ให้เขานำหน้าไปก่อน
คือสิ่งที่ผมกลัวครับว่าเขาจะเอาคืนยังไง
เดี๋ยวค่อยดูแอนไม่ยอมเหมือนกันค่ะแต่ละเทคคือไม่เหมือนกันเลยอ่ะแอนก็เลยอุ๊ยโอ้โหอันนี้มาแรงเฮ้ยอันนี้เบาลงมาหน่อยนึงเฮ้ยอันนี้ระดับมีเดียมเฮ้ยทำไงดีนี่รับไม่ถูกนี่แค่เรา warm คนดูนิดนึงให้เตรียมรู้ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีอะไรกันมากกว่านี้อีกนะคะ
มากกว่านี้อีกเหรอ
มากกว่านี้อันนี้แค่กระชากแขนแล้วก็มีอะไรกั้นธรรมดาเดี๋ยวลองเราดูต่อไปเขาพร้อมปล่อยของอีกเยอะค่ะ
ครับติดตามชมครับขอบคุณครับ
ด้านหนุ่มบอยพิษณุก็บุกมาถึงห้องข่าวสีสันบันเทิงหอบต้นไม้สีเขียวๆมาเป็น props พร้อมเป็นตัวแทนเชิญชวนชาวไทยหันมาใส่ใจโลกกับคอนเสิร์ต Stop Hot คอนเสิร์ตที่ร่วมสร้างจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ปิดไฟปิดแอร์ออกมาร่วมลดโลกร้อน โดยใช้ดนตรีเป็นสื่อกลางค่ะ
ครับขอบคุณครับมีทั้งศรีริต้าเจนเซ่นนะครับหยาดทิพย์ราชปานนะครับอาร์ตพศุตม์ก็ไปนะครับศิลปินก็มีครับวัชราวลีนะฮะ แล้วก็ Room 39 แล้วก็ ETC ครับพิธีกรก็ผมฮะบอยมิ้นนะครับก็อยากจะให้ไปชมกันนะครับสนุกแน่นอนครับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับช่วยโลกใบนี้ด้วย
และอีกคอนเสิร์ตที่แฟนๆละครช่อง 3 ไม่ควรพลาดเย็นวันศุกร์พรุ่งนี้พระเอกบอยปกรณ์จะควงน้องชายในหน่องธนากับแก๊งสามสาวจากคุณชายปวรรุษนางเอกมิวนิษฐาและฝาแฝดเพชรพลอยนำทีมนักแสดงช่อง 3 ไปเกรียน มอบความบันเทิงใน Channel 3 Power Team Concert ที่ลาน CK Plaza อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองกันด้วยค่ะ
Channel 3 Power Team Concert นั่นเองนะครับก็เจอกันแน่นอนครับมีดาราไปเพียบเลยนะครับเราขนไปนี่ไม่ว่าจะเป็นคุณบอยปกรณ์นะฮะคุณหน่องก็ไปนะครับคุณวุฒิก็ไปนะครับน้องเกลก็ไปน้องก๊อตก็ไปโอ้โหไปเยอะมากเรียกกันว่าไปเสิร์ฟถึงที่เลยสนุกแน่นอนครับต้องไปชมนะครับ
เพิ่งเริ่มต้นชีวิตครอบครัวได้แค่ 2 เดือนผู้ประกาศสาวไก่มีสุขแห่งผู้หญิงถึงผู้หญิงก็ใจกว้างยอมเปิดบ้านช่วงข้าวใหม่ปลามันให้แฟนๆช่อง 3 ได้ร่วมหอมหวานไปด้วยกันงานนี้นอกจากจะได้เห็นเรือนหอทุกซอกทุกมุมแล้วยังได้รู้เสน่ห์เฉพาะตัวของสาวไก่ที่ทำให้สามีคิมพงศกรหลงไหลถึงขั้นหยุดบินไปทำธุรกิจที่ประเทศลาวกันเลยค่ะหวานขนาดนี้ทั้งคู่จะมีลูกไก่น้อยเร็วๆนี้หรือเปล่าต้องมาตั้งใจดูกันพร้อมเซอร์ไพรส์คาดไม่ถึงตามธรรมเนียมขบวนการตีท้ายครัว บ่ายโมง 45 วันอาทิตย์นี้ค่ะ
ไลน์ถามเลยบอกว่านี่รักไก่แล้วละสิ
แรงนางแรง
จะทดสอบเขาว่าเฮ้ยคุณเป็นลูกศิษย์พระเจ้าแล้วคุณมาแบบมาจีบคนมีแฟนได้ยังไง
คือถ้าเกิดคนมีแฟนแล้วต่างคนคิดว่าไม่ยุ่งอยู่แล้วต่างคนไม่ยุ่งใช่ไหมฮะแต่ว่าที่ถ้ายังไม่ได้แต่งงานนะมันเหมือนว่าเขาอาจจะแค่ลองคบกันเฉยๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้
ต้องให้เลือกแล้ว
ด้านกองละครทรายสีเพลิงที่ถูกจับตาตั้งแต่ยังไม่เปิดกล้องล่าสุดก็ล็อกคิวสองพระนางดาวรุ่งอเล็กธีรเดชและมิวนิษฐามา fitting กันอีกครั้ง โดยคราวนี้อยู่ในสายตาสแกนของผู้จัดจ่ายยศินีและป้าจ๋าผู้กำกับส่องกันละเอียดยิบทั้งเสื้อผ้าหน้าผม พร้อมใส่ character ให้สองตัวละครรุ่นเล็กโดดเด่นและสู้รัศมีกับซุปตารุ่นพี่ ชมพู่อารยาปอณัฐวุฒิและชาคริตได้สบายๆรับประกันเลยว่าละครรีเมคทรายสีเพลิงเวอร์ชั่น 2013 ต้องกลายเป็น Talk of the Town ทั้งเรื่องราวดราม่าเข้มข้น อารมณ์เชือดเฉือนจัดจ้านและเสื้อผ้าสวยจัดทะลุจอแน่นอนค่ะ
ก็รอบที่แล้วก็เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยถูกใจอะค่ะ รอบนี้ก็เลยขอซ่อมน้องสองคนโดยเฉพาะรอบที่แล้วคนเยอะด้วยนะคะ เราก็แบบต้องดูรวมๆอะไรเงี้ย รอบนี้ก็ขอดูน้องๆสองคนอย่างเต็มๆสักหนึ่งที
เราไม่อยากให้ตัวละครนะมันถูกเปรียบเทียบมากเดี๋ยวเวลาคนดูบอกเอ๊ะทำไมคนนี้แต่งตัวดีทำไมคนนี้แต่งตัวไม่ดีเราอยากให้คนดูดูแล้วสบายหูสบายตาไม่ใช่ว่าเนื้อละครสนุกอย่างเดียวแล้วเสื้อผ้าไม่สวยไม่สวยไม่ว่าไม่สวยแล้วใส่ไม่พอดีตัวหรือว่าใส่ไม่รับกับรูปร่างเขาอ่ะมันยิ่งไม่ดี
ตอนนี้ไปดูฉากดราม่าโรแมนติกของพระเอกเขตตะวัน ที่ใจเย็นยอมเล่าเรื่องในอดีตให้นางเอกมัทนาได้น้ำตาซึมกันในละครมายาตะวันค่ะ วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วแหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มาร่วมผนึกกำลังกับพวกเรา Save the World Expo ณ Challenger Hall 2 และ 3 เมืองทองธานี เชิญครับ